สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เรามาพบกันอีกแล้วนะคะกับช่อง Healthy Fit Body by Surada ค่ะ วันนี้นะคะสุรดาก็จะพาเพื่อนๆนะคะ มาออกกำลังกายนะคะก็คือท่าเดียวนะคะ เอาอยู่นะคะก็คือออกกำลังกายทั่วร่างกายเลยนะคะ ก็แค่ท่าเดียวนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเป็นท่าไหนกันนะค่ะเพื่อนๆเราจะมาทำท่าเบอร์ปี้กันนะคะ เราจะทำทั้งหมด 6 เซตนะคะ เซตละ 8 ครั้งค่ะเพื่อนๆ จากนั้นก็ให้เราพัก 15 วินาทีนะคะ ท่านี้จะเป็นท่าที่เผาผลาญได้ดีที่สุดนะคะ เรามาเริ่มเซตที่ 2 กันต่อเลยค่ะ พยายามเกร็งให้ได้ทุกส่วนนะคะเพื่อนๆ จะได้กระตุ้นกล้ามเนื้อของเราให้แน่นนั่นเองค่ะ จากนั้นก็พักเหมือนเดิมนะคะ 15 วินาทีค่ะเพื่อนๆ เราจะรู้สึกของการเผาผลาญที่ดีนะคะ เราจะหายใจแรง เรามาต่อเซตที่ 3 กันค่ะ พัก 15 วินาทีนะคะเพื่อนๆ ทำอย่างนี้เป็นประจำนะคะ รับรองหุ่นดีแน่นอน เรามาต่อเซตที่ 4 กันเลยค่ะ เริ่มค่ะ พัก 15 วินาทีค่ะ เราจะรู้สึกถึงการเผาผลาญนะคะ หัวใจของเราจะเต้นแรงค่ะ พยายามหายใจเข้าลึกๆนะคะ จากนั้นเรามาเริ่มเซตที่ 5 กันเลยค่ะ เหมือนเดิมค่ะ เกร็งลำตัว เกร็งทุกส่วนของร่างกายให้ได้มากที่สุดนะคะ พัก 15 วินาทีค่ะ เรามาเริ่มเซตสุดท้ายกันเลยค่ะ เซตที่ 6 นะคะ สู้ๆค่ะเพื่อนๆ ทำอย่างนี้ทุกวันนะคะ หุ่นดีแน่นอนค่ะ พัก 15 วินาทีนะคะเพื่อนๆ เหนื่อยมากๆเลยค่ะ หลังจากที่เราทำครบแล้วนะคะ วันนี้ก็หวังว่าเพื่อนๆคงมีความสุขกับการออกกำลังกายนะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจนะคะ ให้สุรดาได้ทำคลิปดีๆต่อไปค่ะ วันนี้ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ